มื้อลอยกระทงจ้อยนะครับ ถอดเสื้อทหารตัวนี้ออกก่อนนะครับ ผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นสิบ่ได้สับสน เวลาเอาคลิปลงอินเทอร์เน็ต ว่าคลิปใดเป็นคลิปใดเนาะ เห็นแต่บ่มีเวลาอธิบายคลิปอยู่นะครับ ประทัดยักษ์ครับ หมอนี่อายุ 23 ปี บ่ทันได้เล่นลอยกระทงเลย เฮ็ดประทัดยักษ์ พลาดครับ ระเบิดตูม ภาพผ่านไป ผ่านไป ผ่านไป ภาพ บ่เอาภาพ เอาแต่ข่าว เสียงดังแบบสนั่นหวั่นไหวเลยครับ อสม. ชาวบ้านได้ยิน อสม. ฟ้าวประสาน คือผู้นำเพิ่นน่ะ ฟ้าวประสานกู้ภัย ฟ้าวมาจุดเกิดเหตุครับ เกิดขึ้นที่อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ภาคเหนือของประเทศไทยครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลร้องกวาง กู้ภัยเพชรเกษมแพร่นะครับ เข้ามาซอยเหลือ ซึ่งเมื่อมาฮอดจุดเกิดเหตุแล้ว พ้ออีหยังครับ พบนายสุภกฤษ อายุ 23 ปี ถูกแรงระเบิดรุนแรง เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องครับ ประทัดยักษ์เฮ็ดให้แขนซ้ายลาวนั่นเกือบขาดครับ ซ้ายอยู่ฝั่งนี้นะ นี่ซ้าย ซ้าย แขนซ้ายลาวนี่เกือบขาดครับ ป๊อด บริเวณนั้นข้าวของที่อยู่ใกล้ๆ กระจัดกระจายแตกกระจุยไปตามๆ กัน เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลร้องกวางจังหวัดแพร่เป็นการด่วน จากการสอบสวน อสม. นะครับ อาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน ผู้เป็นผู้แจ้งเหตุก็บอกว่า พวกข่อยนะครับ อยู่ห่างจากบ้านจุดเกิดเหตุประมาณ 200 เมตรนี่ล่ะนะครับ ฝากไปหาทีมร้านตัดเสื้อทางชัยภูมิเด้อครับ ร้านใดเนาะน้องเก่ง บอกชื่อร้านได้ ก้องรู้จักหมด จากนั้นนะครับ ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น อสม. ลาวว่าตกใจ คิดว่าเป็นบ้านหลานเจ้าของที่อยู่ใกล้กัน เฮ็ดกับข้าวแล้วแก๊สระเบิด ฟ้าวออกมาหน้าบ้านบัดทีนี้ เห็นชาวบ้านมามุงเบิ่งหลายแฮง 1669 ทำงานทันทีนะครับ ฟ้าวโทรไปแจ้งว่ามีคนถูกพลุระเบิดใส่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งคาดการณ์ว่าเบื้องต้นนะครับ ผู้บาดเจ็บกำลังสิเฮ็ดประทัดยักษ์ เพื่อเอาไว้จุดช่วงเทศกาลลอยกระทง แต่ระหว่างที่เฮ็ดอยู่นั้นอาจจะพลาดทำให้ระเบิดใส่ขา บ่แม่นแขน ขา จะอ่านเป็นแขนเองเด้ดีเจ ขาครับ แต่นี่คือว่าขา ขา ขาซ้าย ขาซ้ายอยู่นี่ ขาซ้ายเกือบขาด ซึ่งเจ้าหน้าที่ว่าจั่งใดบัดนี้ จังหวัดแพร่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกว่า มีมาตรการกวดขันการเล่นดอกไม้เพลิง การจุดแล้วก็ปล่อยพลุตะไล โคมลอย โคมไฟ โคมควัน และก็การใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าโดยใช่เหตุ ในช่วงเทศกาลลอยกระทง หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นี่คือเรื่องราวของข่าวที่เกิดขึ้นที่ร้องกวาง จังหวัดแพร่ เกือบแม่นขาขาดครับ